คราวนี้นะครับเรามา ดูดวงสำหรับชาวราศีมีนกันบ้างนะครับชาวราศีมีนในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นอย่างไรนะครับชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับเรามาดูซิชาวราศีมีนนะครับราศีมีนโอ้นะครับชาวราศีมีนในช่วงจังหวะนี้นะครับเท่าที่ดูจากดวงแล้วก็เรียกว่าคุณเนี่ยนะครับมีทั้งโชคและเคราะห์อยู่ในตัวเองนะครับเรียกว่ามีเงินมีทองเข้ามาเยอะก็มีเงิน ทองที่ไหลออกไปจำนวนมากนะครับเพราะนั้นก็มีทั้งดีและร้ายอยู่ในตัวเองนะครับในช่วงจังหวะนี้ของคุณเนี่ยคุณจะทุ่มเทเอาใจใส่ในเรื่องการหาเงินหาทองการมีทรัพย์สินการมีอสังหาริมทรัพย์พวกนี้อย่างเต็มที่แต่ว่าต้องมีความรอบคอบและระมัดระวังในทุกๆด้านของชีวิตมีโอกาสที่จะมีความเสี่ยงสูงมี การผิดพลาดในเรื่องการตัดสินใจต่างๆได้ได้มากเหมือนกันนะครับต้องระวังสิ่งที่จะทำให้คุณเสียหายมากที่สุดคือคำว่าคนอื่นนะครับคนอื่นเนี่ยมีทั้งคำว่า คนอื่นจริงๆนะครับที่คุณไปฟังเขาหรือเป็นคำว่าคู่ครองหุ้นส่วน คนรักนะครับหรือแม้กระทั่งพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้รอบคอบจะทำอะไรตัดสินใจด้วยตัวเองและจะปลอดภัยนะครับเอาละคราวนี้มาดูเรื่องงานงานในช่วงนี้ของคุณนะครับเป็นช่วงที่คุณจะทุ่มเทเต็มที่คนที่เป็นลูกจ้างจะดีหน่อยนะครับการทำงานของคุณจะทำงานด้วยกันไปได้ด้วยดีมีความสุขเพียงแต่ว่าทำไม่ได้สักพักหนึ่งเพื่อนร่วมงานของคุณอาจจะลาออกเปลี่ยนคนก็เลยทำให้คุณต้องฟอร์มทีมใหม่ปรับตัวใหม่นะครับแต่ยังไงก็ตามความสำเร็จก็ยังเกิดขึ้นกับคุณได้นะครับส่วนคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจในช่วงจังหวะนี้ เนื่องจากเงินมันไหลมาเทมานะครับงานมันดีเงินมันไหลมาเทมาคุณอาจจะเอาไปลงทุนในเรื่องธุรกิจเรื่องงานหรือซื้อสต็อกข้าวของอะไรที่มากเกินไปแต่จะไม่ได้ใช้ประโยชน์ในอนาคตเพราะนั้นก็อย่าหน้ามืดตามัวมากเกินไปนะครับอย่าเห็นของถูกแล้วคุณจะซื้อนะครับถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องจ่ายจะดีกว่านะครับในเรื่องของ หน้าที่การงานของผู้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจในช่วงนี้ลูกน้องบริวารอาจจะออกไปหุ้นส่วนของคุณอาจจะทำให้เกิดปัญหา นะครับก็ขอให้รอบคอบในเรื่องเอ่อของบัญชีเรื่องของการเงินเนี่ยเรื่องของสต็อกของเนี่ยคุณต้องเข้าไปดูแลเข้าไปจัดการเองไม่งั้นอาจจะมีความผิดพลาดที่ร้ายแรงเกิดขึ้นนะครับขอให้รอบคอบมากๆอ่ะคราวนี้นะครับมาดูในเรื่องของการเงินบ้างการเงินในช่วงจังหวะนี้นะครับเรียกว่าเงินเนี่ยมาเยอะนะครับแต่ก็จะไหลออกไปเยอะยิ่งถ้าคุณไม่ดูแลไม่ เช็คให้ดีเนี่ยมันอาจจะแปลว่าของพังของเสียของที่เอามาแล้วใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับรวมถึงรายจ่ายที่ไม่คาดคิดการถูกปรับพวกนี้เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นก็ขอให้รอบคอบให้มากๆนะครับ เอ่อมาดูในเรื่องของความรักครอบครัว <coughs> บางท่านนะครับความรักของคุณกำลังไปได้ดีตอนนี้ไปได้สวย มีความสุขในครอบครัวมีลูกมีหลานนะครับมีความยั่งยืน มั่นคงในครอบครัวนะครับแต่บางท่านในช่วงจังหวะนี้ครอบครัวกำลังแตกแยกเป็นเพราะว่า มองในเรื่องของผลประโยชน์มากเกินไปเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้นะครับ ชาวราศีมีนหันมาพูดคุยกันนะครับชอบอะไรไม่ชอบอะไรต้องคุยกันให้รู้เรื่องคุยกันให้ดีนะครับด้วยความเป็นมิตรแล้วชีวิตของคุณเนี่ยจะสวีทหวานแหววมีความสุขมากกว่าที่เป็นอยู่นะครับ สุขภาพในช่วงจังหวะนี้ชาวราศีมีนต้องไปตรวจสุขภาพเลยนะครับเป็นการสะเดาะเคราะห์ก็ได้นะครับคุณมีโอกาสที่จะมีซีสต์มีเนื้องอกมีปัญหาในเรื่องของเซลล์ที่ทำให้เสียเงินเสียทองจำนวนมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นและอีกอย่างหนึ่งนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นกับหัวนะครับบางท่านก็อาจจะไปหัวแตกมีแผลที่หัวบางท่านก็อาจจะไปทำสวยนะครับไปเสริมสวย นะครับก็จะเสียเงินเสียทองแล้วก็ส่วนตั้งแต่หัวเข่าลงไปอาจจะเป็นอุบัติเหตุหรือเป็นเรื่องของการไป รักษานะครับหัวเข่าสะบ้าข้อเท้าพวกนี้นะครับให้มันดีขึ้นนะครับก็เสียเงินเสียทองเยอะอยู่นะครับ เอ่อคราวนี้ข้อแนะนำของอาจารย์กามลก็คือช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่คุณควรที่จะ เอ่อเก็บข้าวเก็บของในบ้านนะครับอะไรที่ไม่ได้ใช้ก็เอาไปบริจาคทานซะนะครับเป็นการปรับเปลี่ยนในเรื่องของคำว่าการสูญเสียความเสียหายนะครับออกไปนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือใครที่เจ็บป่วยที่ไม่สบายที่เป็นญาติเรานะครับคุณควรที่จะไปดูแลเขาเอาใจใส่เขานะครับเพราะว่าในช่วงจังหวะนี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่เราต้องดูแลเอาใจใส่คนในครอบครัวให้ดีที่สุดนะครับ